โอเคครับพี่
ก็ คือมันผ่านมานานแล้วนะฮะตั้งแต่ผมสมัยผมเรียนมหาวิทยาลัยอยู่ที่ต่างจังหวัด
เอาละ
ทีเนี้ยผมก็มีเพื่อนสนิทอยู่คนนึงแหละเพื่อนสนิทกันก็เราก็ไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยๆนะไปเล่นกีฬาไปจีบสาวไปนู่นนี่นั่นด้วยกันบ่อยๆเพราะเนี้ย
ครับผม
ญาติเขาเลยเสียญาติเพื่อนผมอะ
ครับผมอืม
เสีย น่าจะเป็นอาเขาเนี่ยแหละ
ครับ ครับพี่
ผมก็ไปร่วมงานศพทั่วไปปกติ
ครับผม
อันเนี้ยพองานศพเริ่มเผาเขาก็ต้องมีดอกไม้จันทน์ถูกไหมฮะ
ครับพี่
ผมเนี่ยมันก็เป็นคนขี้เล่นเป็นคนแบบตลกโปกฮาไปเรื่อยไม่รู้จักกาลเทศะอะไรสักเท่าไหร่นะ
อ๋อ ครับพี่
ตอนนั้นนะผมก็เลยแบบ เพื่อนเพื่อนรักอะไรประมาณนี้แหละ
ครับพี่
ไม่มีอะไรจะให้เพื่อนก็เลยหาดอกไม้ให้เพื่อนก็เลยหยิบดอกไม้จันทน์เนี่ย
อืม อืม
กูให้มึง
อ๋อก็คือเป็นความห้าวอ่า
คือแบบไอ้เพื่อนนี่ดอกไม้สำหรับมึงเว้ยกูไม่เคยให้ดอกไม้กับใครเลยนะนอกจากมึงก็ให้ไป
ไม่ มาซึ้งซะอย่างนั้นอ่าครับ
มันบอก บอกไอ้บ้าเขาไม่ให้หยิบดอกไม้จันทน์ให้กันคือมันต้องขึ้นเอาไปวางให้อาไง
ครับผม อ๋อก็คือเราเล่นเล่นนั่นแหละเนาะใช่ไหม
ให้ผู้เสียชีวิตใช่ไหมเพื่อที่กำลังจะเผา เล่นเล่นไปเล่นไปก็ไม่ได้คิดอะไรว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรอยู่แล้วถูกไหมครับไม่มีความเชื่อไม่รู้ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นก็ยื่นให้ไป
อ๋อ
ก็เหมือนมีผู้ใหญ่เป็นป้าคนหนึ่งก็ตะโกนมาเอ้ยอย่าเอาดอกไม้จันทน์ให้กัน
อืม
มันจะเป็นเหมือนกันนะส่งความตายอะไรให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยผมว่าโอ้บ้า
อืม อ๋อ
แบบยื่นให้กันเฉยๆนี่แหละ
อ๋อครับ
นึกภาพออกไหมเวลาเขาจะมีคนมาแจกดอกไม้จันทน์เราก็กลัวเพื่อนจะไม่ได้เราก็ยื่นให้แค่นั้นเอง
อ๋อ
ก็ ใส่แบบอารมณ์สักหน่อยเพื่อนกูให้มึงดอกไม้สำหรับมึงอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อครับ
ก็ให้ไปก็ขึ้นไปวางดอกไม้จันทน์บนเมรุเรียบร้อยเสร็จปุ๊บก็
ครับ
กลับบ้าน
อืม
กลับบ้านไปก็ ผมก็อยู่หอผมมันก็อยู่คนละหอนะอยู่คนละหอมันก็อยู่กับแฟนมันอะไรเงี้ยผมก็อยู่
ครับพี่
กับผมคนเดียว
อ่า
พอ ผ่านไปสัก3 วัน 3 วันแค่นั้นเอง อยู่ๆโทรศัพท์ก็โทรมาหาผมประมาณสักตี 3
ครับผม
โทรมาบอกว่า เอก มึงนอนยัง
อืม
เป็นเพื่อนอีกคนนึง
ครับ
มึงนอนยัง โอ้นอนแล้วดิเหี้ยตี 3จะบ้ามึงให้กูทำอะไร ไอ้ตุ๊กตายแล้วนะเว้ย
โอ
ฮะ
้
อืมอืม
คือตุ๊กนี่คือคนที่พี่มอบดอกไม้จันทน์ให้
ใช่
อ๋อ
ใช่ ผมบอกเฮ้ยเป็นไรอ่ะ แม่งมอไซค์ล้มดิชนท้าย10
อืม
ล้อเหี้ยแม่งจอดอยู่ข้างทางใจเต็มๆเลยอ่ะ
อ๋อ อ๋อก็คือชนสิบล้อจอดอยู่
ผมก็ ชน10 ล้อจอดข้างทางผมบอกเหี้ยชิบหายคือตอนนั้นคือน้ำตาแบบไหลลงมาเลยนะ
ครับผม
ครับโอ้โหร้องห่มร้องไห้เฮ้ยเป็นอย่างนี้วะก็ตื่นไปโรงพยาบาลครับ
อือหือ
ไปรับ โรงพยาบาลไปโอ้โหร้องห่มร้องไห้ตรงนั้นแหละ
ครับ
ก็อยู่กันยันเช้าพ่อแม่เขาก็รับศพรับอะไรไปกลับไปบ้าน
อ่าฮะ ครับ ครับ
กลับไปที่บ้านพ่อแม่โอ้ร้องห่มร้องไห้ เรียนไปเรียนอยู่นะถูกไหม
ครับ
ครับ
ไปเรียนมหาลัยอยู่
อืม
ร้องห่มร้องไห้เสียใจผมก็โอ้เพื่อนเพื่อนก็ไปกันเต็มเลย
อืม
ไปกัน ก็สวดคืนแหละ คืนสองก็อยู่กันนะอยู่กันตรงนั้น วันสุดท้ายก็วันเผา วันเผา
อืม
ก็ ล่ำลากันเคาะโลงบอกกันไปดีนะเพื่อนพวกกูมาส่งมึงวันสุดท้ายแล้วเว้ยเฮ้ยเพื่อน ยังไงก็นะรักพวกมึงรักมึงตลอดไปแล้วกันพวกกูมาส่งกันนี่แหละไปโชคดีเพื่อนไป
ครับพี่ อ่า
สู่สุคติก็กลับมาขากลับก็ เขาก็บอกว่าอะไรนะให้เอาไอ้กิ่งไม้กิ่งทับทิมอ่ะที่พรมน้ำอ่ะ
ครับ เอาเป็นความเชื่อ
พรมหัวพรมอะไร
อืม ครับ
ผีจะได้ไปตามไปส่งผมก็ไม่เชื่ออีกอ่ะวัยรุ่นน่ะนะ
ครับ ครับ
มันคิดอะไรไม่ได้ก็ไม่ได้พรมไม่อะไร ก็กลับบ้านไปเลย กลับบ้านไปเลย
อ่า
พอกลับถึงบ้านแค่นั้นแหละ
ครับ
ถึง คือบ้านผมอยู่อีกจังหวัดหนึ่งคือจังหวัดขอนแก่นแต่ผมเรียนอยู่มหาสารคามก็วันนั้นก็ขับรถกลับบ้าน
ครับผม ครับ อืม
ขับรถส่วนตัวกลับบ้านตอนนั้นก็พอจะมีรถเก่าๆคันหนึ่งพ่อให้มาใช้ที่ต่างจังหวัด
ครับ
ขับรถกลับไปจอดที่บ้านปุ๊บ แม่อยู่บ้านผมก็สวัสดีแม่แม่ก็หวัดดีลูก หวัดดีลูก
อืม
หวัดดีสองครั้งผมก็งงอะไรวะแต่เราก็ไม่ได้สังเกตอะไร
อืม ครับ
ก็เดินเข้าบ้านไป
อืม
ก็ยังไม่ได้อาบน้ำอาบท่าอะไรเราก็เปิดห้องเข้าไปห้องนอนส่วนตัวปุ๊บก็จะมีห้องก็นั่งปุ๊บ
อืม ครับ
อยู่ๆแม่ก็เคาะประตูป๊อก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 อะไรวะ
อืม
เลย
ครับ
คือห้องผมมันก็จะมีที่หลับที่นอนเลยเรียบร้อยอยู่แล้วก็ห้องนอนปกติเพราะผมก็กลับบ้านทุกสัปดาห์อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
เปิดประตูออกมาปุ๊บแม่แบกผ้าห่มกับหมอนมาอีกชุดหนึ่ง
อืม อื
แล้วก็บอกว่าเอ้า
ม
อืม
ให้เพื่อน
อ๋ออ๋อ
เฮ้ย
ครับ
อืม
อ๋อ
อะไรแม่ เอ้านี่เพื่อนนอนด้วยกันไงหมอนมีอยู่อันเดียวของมึงมีแต่ของมึงกับผ้าห่มมึงเนี่ยอีกอันหนึ่งผม โอ้โหแค่นั้นแหละครับผมลุกออกจากเตียงเดินสะดุ้งออกมาผมเดี๋ยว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 แม่
ครับ ครับ
อะไรให้เพื่อนไหนอ๋อก็เพื่อนมึงมาด้วยกันนี่ ไหนก็อยู่นั่งอยู่บนเตียงกับมึง
โอ้โห
อื
นะ ยิ้มให้กูอยู่เนี่ย
อืม
โอ้โหแค่นั้นแหละครับผมแบบ ไม่นอนห้องนั้นเลย
ครับ
ผมบอกไอ้แม่เห็นเพื่อนจริงเหรอก็เห็น ผมไม่ได้เล่าให้แม่ฟังอยู่แล้วว่าเพื่อนเสียชีวิตนึกภาพเพราะว่า
อ่าฮะ
อืม
มันก็วัยรุ่นเราก็อยู่ต่างจังหวัดไม่ได้อยู่กับแม่อยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเล่าให้แม่ฟังอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับผม
ผมถามหน้าตายังไง หน้าตายังไง
อ่า
ก็ผมเกรียนๆจมูกโด่งๆผิวคล้ำๆหน่อย
อ่าฮะ
ไอเนี่ยมันเป็นแบบคนผิวคล้ำๆหน่อยตรงเป๊ะเลยแล้วมันตัดผมเกรียนๆด้วย
อ๋อ อ๋อ
อืม
ตรงเป๊ะจมูกมันโด่งด้วยตรงเป๊ะ
อืม
เป๊ะเลย
เออคือเป๊ะเลยเป๊ะตรงนั้นเลย
เปเวอร์
โอ้โหผมก็ยกมือว่าเลยเฮ้ยเพื่อนเอ้ยไม่ต้องมาแล้วกูไปส่งพวกมึงแต่กูไปส่งมึงเรียบร้อยแล้วมึงไม่ต้องมาส่งพวกกูไม่ต้องมาส่งกูไม่ต้องอะไร
ครับ ไปไหนก็ส่งกันอ่ะ
โอ้โหก็คือเนี่ยผมก็เล่าให้แม่ฟังหมดว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้
อ่า
เพื่อน มันรถ
ครับ
ชนตายขับมอเตอร์ไซค์ไปชนท้ายสิบล้อตายนู่นนี่
อืม
อ่า
นั่น
ครับ
อะไรเงี้ยแล้วแกถามว่าตอนออกมาจากงานศพเนี่ย เด็กผมก้านทับทิมอะไรไหมเพื่อผีจะได้มาส่งเราที่บ้านนี่ผมไม่ได้เชื่อไปอะไรมึงจำไว้นะมึงไปวัดไปที่ไหนงานศพที่ไหนเนี่ยมันจะมีกิ่งทับทิมที่
อืม อ่า ครับ
มีขันน้ำอยู่เห็นไหมฮะมึงต้องพรมต้อง
อ๋อ
อืม
อะไรให้เรียบร้อยไม่งั้น
อ๋อ
เขาบอกว่าวิญญาณจะตามเรามาจะมาส่งเราถึงบ้านต่อจากพรุ่งนี้ไป
อ๋
อืม
อย่าทำอย่างนี้อีกนะ
อ ครับ
เราไปได้ไปเล่นอะไรแผลงๆไหมคือแม่ผมเหมือนเขาจะแบบเป็นคนที่มี
อ่า
sixth sense
น่าจะเห็น
แกเลยถามว่าเราได้เหมือนทำอะไร หยอกเล่นอะไรกับเพื่อนในงานศพไหมอะไร
อ่าตรงเป๊ะ
ผมก็ มันเพิ่งผ่านไปแค่3 วันนึกว่าอะไร
ครับผมครับผม
ผมก็แบบ ว่ะ เคยมอบดอกไม้จันทน์ให้เพื่อนนี่หว่า
อ๋อ
เล่าให้ฟังเลย
อืม
ครับ
ผมเคยหยอกมันเอาดอกไม้จันทน์แล้วยื่นดอกไม้ไป
อืม อ๋อ
โอ้แม่ผมด่ายับเลยไอ้ชาติหมาไอ้บ้า
อืม
อืม
มึง
อ๋อ
ด่าสไตล์แม่พี่นึกออกไหม
ครับพี่อ่า
เละ ตัดเละมึงไปทำอย่างนั้นได้ยังไงเขาถือ
ครับ อ๋อ
เขาไม่ให้ถือไอ้ดอกไม้จันทน์ยื่นให้กันเลย
อ๋อ
มันเป็นการยื่นความตายให้คนอื่นเป็นการยื่น ความโชคร้ายให้คนอื่นยื่นเคราะห์ยื่น
ครับพี่
อะไรให้คนอื่นผมนี่แบบ
อ่า
อืม
โอ้โหน้ำตาไหลซึม
โอ้ โอ
คือแบ้บโอ้โห
อันนี้เป็นเพ่อเราเหรือนี่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
อ่าครับ โอ
ผม้แบบโอ้โหร้องไห้เลยแบบหนักเข้าไปอีกโอ้โห
อันนี้ อันนี้กลัวปนเศร้าๆหน่อยเลยนะเนี่ย
คือผมก็ มันก็วัยรุ่นก็เอาละกลับมาตกคิดตกกับตัวเองแบบโอ้โหกูมันเป็นสาเหตุเพราะกูหรือสิบล้อคันนั้นที่มันจอดไปเปิดไฟมาตอนนี้เริ่มแบบ
อื
เริ่มไม่ชัดละอ่า
มเริ่มงงเริ่มงง
เริ่มละอันนี้ก็เริ่มอินตัวเองก็ร้องห่มร้องไห้ก็ไปไหว้พระทำบุญพรมน้ำมนต์นะแล้วก็อธิษฐานกรวดน้ำให้เพื่อนโอ้โหผมทำบุญอยู่แบบ
โอเค อ่าฮะ อืม อืม
9 วันติดอ่ะก็ตั้งขึ้นมาเองเลยว่าทำบุญติดต่อกัน9 วันเลยถวายสังฆทานติดกัน9 วันนี่แหละเลข 9เลข
ครับ
อืม
ดีอะไรอย่างเงี้ยเอา
ครับ
ว่ากันไปแต่ไม่ได้ไป 9 วัดนะวันละวัด
อ๋อ โอเคโอ้โห
ก็ตอนเด็กๆมันไม่มีตังค์ไม่มีอะไรเยอะก็
อืม
ครับผม
นะ
อ่ะโอ้โหเยี่ยมเลยครับพี่
ว่า 9 วันติด
โอ้โหน่ากลัวจริงน่ากลัว
โอ้อันนี้นี่น่ากลัวครับ